เรื่องนี้จะไม่เก็บไว้คนเดียวบอยแฉความเจี๊ยบของศรีภรรยาเจี๊ยบพอแฟนๆได้ฟังถึงกับฮาลั่นรักมากแหละดูออกบอยอนุวัฒน์แกงศรีภรรยาเจี๊ยบพิจิตราต้อนรับปีใหม่กันแบบไม่กลัวจะงอนหรือเขินกันเลยทีเดียวเพราะคู่นี้เขาช่างหยอกช่างเยาออกโซเชียลแบบระยะเผาขนทุกช่วงเวลากับความโก๊ะโก๊ะปนความน่ารักของเจี๊ยบที่บอยถึงกับทำหน้าที่สามีขี้แกล้งโพสต์เรื่องราวหลุดๆมาเขียนบอกเล่าให้แฟนๆได้เห็นกันบ่อยๆผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวแอดบอยเยสอยู่แล้วและล่าสุดเมื่อบอยได้โพสต์คลิปแฉความเจี๊ยบพร้อมแคปชั่นที่พอแฟนๆได้ฟังถึงกับฮาลั่นแอดบอยเยสฝากผลงานแรกต้อนรับปีใหม่ของเธอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมความเจี๊ยบบอยวันนั้นนั่งดูบอลอยู่แล้วมันดึกประมาณตีสองตีสามเจี๊ยบเขาก็นอนหลับแล้วฉันก็ดูบอลไปเรื่อยๆแล้วเราก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วเราก็รีบออกมาเพราะว่าจะดูบอลต่อเราก็ลืมกดชักโครกแล้วเจี๊ยบเขาก็สลึมสลือตื่นขึ้นมาแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำตอนประมาณตีห้าแล้วเขาก็ออกมาอย่างเบลอเบลอโมโหเข้าห้องน้ำเธอไม่กดทีหลังกดไลฟ์กดแชร์ด้วยสิหัวเราะแชร์อะไรอะคืออยู่กับโซเชียลมากเกินส่วนเจี๊ยบพิจิตราก็ตอบแบบแก้เขินมาว่าก็ทำ ยูทูบ ไงยิ้มเบาๆอนุวัฒน์สงวนศักดิ์ภักดีหรือบอยพีซเมเกอร์เกิดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามเป็นนักร้องชาวไทยอนุวัฒน์เป็นคริสตศาสนิกชนนิกายโปรเตสแตนต์ศึกษาที่โรงเรียนเทพศิรินทร์ ดี เอส เอ หนึ่งร้อยสิบสอง เป็นบุตรคนเล็กในบรรดาพี่น้องสามคนมีชื่อภาษาจีนกลางที่อาจารย์สอนภาษาจีนในโบสถ์เป็นผู้ตั้งให้ตอนเด็กๆว่าเย่เอินเหวยหรือเฮียอึงอุ้ยในจีนแต้จิ๋วแปลว่ายิ่งใหญ่อนุวัฒน์เติบโตมาจากครอบครัวที่รักเสียงเพลงจึงชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กจบการศึกษาจากปริญญาตรีเอกภาษาอังกฤษคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงก่อนที่จะเริ่มเดินตามฝันของตัวเองอย่างจริงจังเขาเริ่มชีวิตการทำงานด้วยการเป็นพนักงานบริษัทเอกชนมาก่อนแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ทิ้งสิ่งที่ตนเองรักโดยได้รับจ้างร้องเพลงตามร้านอาหารกึ่งผับควบคู่ไปด้วยหลังจากทำงานประจำควบคู่กับร้องเพลงตามร้านอาหารกึ่งผับมาได้ระยะหนึ่งก็รู้สึกว่างานประจำที่ทำไม่ใช่สิ่งที่ตนเองต้องการจึงตัดสินใจเลือกที่จะร้องเพลงตามร้านอาหารกึ่งผับเพียงอย่างเดียวได้จับคู่กับพีระเทศวิสารพีเป็นวงดูโอดูโอเล็กๆชื่อกรีนทีกรีนทีให้ความบันเทิงตามร้านอาหารกึ่งผับหลายแห่งโดยเริ่มจากร้านแก๊สโซเป็นแห่งแรก สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และเป็นที่ที่ทีงานของเบเกอรี่มิวสิกได้ฟังเพลงที่เขาร้องจึงได้ชักชวนให้ร่วมงานในอัลบั้ม Million Way to Love Part I ของนักร้องนักแต่งเพลงชื่อดังบอยโกสิยพงษ์พิจิตราสงวนศักดิ์ภักดีเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ชื่อเล่นเจี๊ยบเป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทยก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงจากผลงานละครเรื่องตะวันยอแสงทางช่องสามก่อนจะย้ายเข้าสังกัดกันตนาด้วยละครเรื่องบ้านรังนกไม้คู่กับจุลจักรจักรพงษ์และเรื่องคนทะเลทางไอทีวี พิจิตราเป็นหลานสาวของพันโทบุญผ่องสิริเวชพันธ์และแผนสิริเวชพันธ์อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรีจบการศึกษาหลักสูตรนิเทศศาสตร์คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนับถือศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์